Education for Sustainable Development, heads of government agency, CEOs of the Panasonic Group of companies in Thailand, Dosan, Managing Director of Panasonic Manufacturing Ayutthaya, and all concerned person, with great pilgrim, planting trees to restore forest to the community project. For the second year by product, SuperAsh, the soil conditioner, which is an essential purpose of the Ajinomoto Group of the enterprises worldwide. As well, I would like to thank the Panasonic for allowing the Ajinomoto Group company to participate.
ญาตแปลนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านประธานมูลนิธิสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนายกเทศมนตรีท่านรองนายกเทศมนตรีทุกท่านและหัวหน้าส่วนทุกท่านจากหน่วยงานราชการ สวัสดีไทยและท่านกรรมการผู้จัดการ Panasonic Manufacturing อยุธยาผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งชนซึ่งจัดกิจกรรมมาเป็นปีที่ 2 แล้วโดยการส่งมอบผลิตภัณฑ์วัสดุปรับดินซุปเปอร์แอชเพื่อส่งเสริมดีๆและพร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมดีๆสู่สังคมเช่นนี้ตลอดไป ขอบคุณครับ
Activity, which is the Panasonic Cares tree planting activity. Thank you very much. My name is Koji Kawaguchi, in charge of the Managing Director of Panasonic Manufacturing Ayutthaya. I'm very glad to see you, all of you, today and the activity contribute to our environment. In our company, we have actively the carefully managed energy use.
เรียนทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกท่านโมโต FD Green นะครับ ผมชื่อคาบากุจิโคจิเป็นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัท Manufacturing อยุธยาจำกัดครับ ในการช่วยดูแลโลกของเรา
These actions have allowed to us to
ประจำทุกปีเพื่อที่จะนำไปปลูกในชุมชนหรือที่พักอาศัยด้วยครับ
and donate them as a material to produce braille.
ด้วย หลักการ reuse and recycle เช่นการรวบรวมปฏิทินตั้งโต๊ะที่ใช้แล้วภายในบริษัทเพื่อนำไปบริจาคเป็นวัสดุสำหรับผลิตหนังสืออักษรเบรล
บริษัท Panasonic Manufacturing กลุ่มที่อยู่อยุธยานี่นะคะ และก็บริษัท Ajinomoto FD Green ประเทศไทยจำกัดที่ไว้วางใจ เชื่อว่ามูลนิธิสามารถที่จะทำกิจกรรมนี้ได้ตลอดรอดฝั่ง ขอให้มั่นใจนะคะว่าเราทำได้แน่ท่านจะเห็นว่าทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วนะคะ และก็อยากจะเรียนว่า ทุกท่านที่มาปลูกต้นไม้ในวันนี้ ท่านให้ความร่มเย็น และก็ให้พื้นที่สีเขียวกับอยุธยานะคะ จงมีความภูมิใจตรงนี้ นอกจาก Panasonic นะคะ อันนี้นอกจากว่าจะเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพและดูดซับคาร์บอนได
ท่านแรกก็ท่านรองรุ่งรัศมีรองนายกรัฐมนตรี นะครับสภาพกุศลกุลนะครับรองนายกเทศมนตรี กำกับดูแล ทางด้านการศึกษา เราชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นจังหวัดแรก นะครับ ก็ พวกเราอยุธยาก็มีคำขวัญว่า ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา นะครับ เรามาเมื่อไม่กี่ปีมาต่อท้ายอะไรมรดกโลกนะฮะแต่เราภูมิใจแค่นี้พอ นะครับ เพื่อการศึกษาอันยั่งยืนของประเทศไทยบริษัท Panasonic นะครับไทยจำกัด นะครับแล้วก็ เจ้าหน้าที่พนักงาน จังหวะดีที่ได้มาพบผม นะครับจริงๆแล้วเขาผ่านหนังสือมาภาษาเขาทราบหรือไม่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวล่ามก็ช่วยแปลไป
เอาเลยเข้าไปเลย โอเคยืนเลยยืนเลยไม่เป็นไร
อาจจะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความร่วมมือร่วมใจนั่นเอง นะฮะต้นหมันนะครับต้นหมันเนี่ยคือต้นไม้ประจำจังหวัด พระนครศรีอยุธยานั่นเองนะฮะ
มองกล้อง PR หน่อยนะคะ
อ่าโอเค
ไทยรัฐไม่ออกไม่ได้ตังค์นะ
bye bye นิดนึงครับวิดีโอ bye bye นิดนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมนับ1 ถึง 3นะครับเฮดังๆเลยนะ2 3เฮ้ มาสนิทแก ตอนนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาต ทางพิธีกรจะขออนุญาตแบ่ง